ว้าว ล่าสุดน้องลิซ่ามาลง ไอ จี Story ค่ะ เป็นการหวีดงานกลุ่ม collab โดยล่าสุด BLACKPINK ได้ไป collab กับ ViVi
Digital collectibles on VeVe, so please check it out on the VeVe website or on the mobile app.
ซึ่งเขาบอกว่าตัวของน้องลิซ่าจะมา ยี่สิบห้า พฤษภาคม แหมเรียกได้ว่ามาหวีดงานวงค่ะ นอกจากนี้เมื่อว้าไปส่องที่ ไอ จี ของพี่อลิส manager ของเต้าลิสดูซิล่าสุดก็คือมีการขิงลาบูบูอีกแล้วที่ใส่ชุดเหมือนกันนะคะน้องลิซ่าไปชุดเป็ดของพี่อลิสชุดอะไรคะเนี่ยน่ารักจังเลยสีชมพู แล้วก็มีการขิง Crybaby ด้วย โอ้ยก็เป็นใบเดียวกันนั่นแหละค่ะที่เราได้เห็นตอนขึ้นบันไดเลื่อนที่ห้างภูเก็ตนะคะ ที่มาไทยล่าสุดล่าสุดน้องลิซ่าของเรามาขายของค่ะ ซึ่งเป็นงานวง อย่างไรก็ฝากทุกคนไปเพิ่ม engage ใน ไอ จี ของน้องลิซ่าด้วยนะคะ ซึ่ง VeVe ก็เป็นแอปพลิเคชันแลกเปลี่ยนของสะสมดิจิทัลแบบ Limited Edition ที่จะช่วยให้ผู้ใช้นี่สามารถซื้อขายแลกเปลี่ยนอัปเกรด และก็ปรับแต่งทรัพย์สินของตัวเองได้อย่างอิสระ ในทางแพลตฟอร์มนี้เขาได้รวบรวมของสะสมหลากหลายสไตล์มาให้บรรดาแฟนคลับได้เข้ามาเลือกซื้อกันอย่างนับไม่ถ้วน ไม่ว่าจะเป็น pop culture เกมกีฬาภาพยนตร์รายการทีวีแอนิเมชันหรือว่าอนิเมะยิ่งไปกว่านั้นค่ะ ผู้ใช้บริการแพลตฟอร์ม VeVe ยังได้ดึงแบรนด์ดังมากมายให้เข้ามาร่วมสร้างประสบการณ์บนโลกดิจิทัลเพิ่มเติมเช่นเดียวกัน เช่น Marvel Batman Monster Hunter Ultraman Superman เป็นต้นประมาณนี้ค่ะทุกคน ซึ่งล่าสุด YG Entertainment ต้นสังกัดของ BLACKPINK เตรียมตัวเปิดคอลเลกชันดิจิทัลชุดแรกผ่านช่องทาง VeVe แพลตฟอร์มที่ใหญ่ที่สุดในโลก ทางต้นสังกัด YG พร้อมที่จะขยายขอบเขตทางดิจิทัลของเกิร์ลกรุ๊ป BLACKPINK โดยจะมอบประสบการณ์ใหม่ๆที่น่าตื่นเต้นให้กับแฟนๆทั่วโลกด้วยของสะสมดิจิทัล ตามที่บริษัทบันเทิงระบุว่าเกิร์ลกรุ๊ปหลัก BLACKPINK จะเปิดตัวคอลเลกชันดิจิทัลชุดแรกของพวกเขาผ่านทางช่องทาง VeVe ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มสะสมดิจิทัลแบบพรีเมียมบน ไอ พี ที่ใหญ่ที่สุดในโลก โดยจะเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม ถึง ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันยี่สิบสี่ ในหมวดหมู่ ไอ พี เพลงของ VeVe นั่นก็คือ VeVeVibes นั่นเองค่ะ ซึ่งของสะสมดิจิทัลของ BLACKPINK ก็จะมีการออกแบบที่หลากหลายตั้งแต่ฟิกเกอร์ สาม มิติของสมาชิกแต่ละคนในทีมเพลง Pink Venom ไปจนถึงเวทีคอนเสิร์ตและก็แท่งไฟอันเป็นเอกลักษณ์โดดเด่นของพวกเธอ ซึ่งโครงการนี้ริเริ่มช่วยให้แฟนๆได้เป็นมากกว่าแค่ผู้ฟังเพลงของสาวๆ BLACKPINK ของพวกเขาและยังสามารถรวบรวมและก็แบ่งปันเนื้อหาในสภาพแวดล้อมเสมือนจริงหรือว่า เอ อาร์ ทำให้เป็นรุ่นที่ไม่เหมือนใครและเป็นที่คาดหวังในหมู่แฟนคลับ นอกจากนี้แฟนๆสามารถรับชมเนื้อหาดิจิทัลต่างๆของ BLACKPINK ผ่านแพลตฟอร์ม VeVe รวมไปถึงจัดแสดงหรือว่าขายของสะสมของพวกเขาเอง ซึ่งของสะสมดิจิทัลเหล่านี้ให้สำหรับผู้ใช้ที่ลงทะเบียนล่วงหน้าบนเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของ VeVe แล้วเท่านั้น เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองการเปิดตัวของสะสมดิจิทัลชุดแรกของ BLACKPINK นะคะ เขาจะมีการจัดกิจกรรมพิเศษขึ้นในช่วง BLACKPINK Week ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม ถึง ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันยี่สิบสี่ สำหรับผู้ที่ลงทะเบียนใหม่และนักสะสมบน VeVe ในช่วงเวลาสำคัญแบบนี้จะได้รับสิทธิประโยชน์และก็ของขวัญมากมาย รวมถึงอัลบั้มพร้อมลายเซ็นของ BLACKPINK อีกด้วยค่ะ อย่างไรก็ฝากทุกคนไปเพิ่ม engage ใน ไอ จี ของน้องลิซ่าด้วยนะคะ
Maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares.